มิเกล อาร์เตต้า ผู้จัดการทีมอาร์เซนอล เปิดเผยความรู้สึกหลังเกมที่ทีมปืนใหญ่เสมอกับเชลซีในศึกพรีเมียร์ลีกดาร์บี้แมตช์ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยอาร์เตต้าเชื่อว่าลูกทีมของเขาโชว์ฟอร์มได้ดีกว่า และควรได้ชัยชนะมากกว่าการแบ่งแต้มในเกมนี้ อาร์เตต้ากล่าวว่า มันน่าผิดหวังที่ไม่ได้สามแต้ม และมันอาจน่าผิดหวังมากขึ้นหากได้ย้อนกลับไปดูเกม ผมคิดว่าเราครองเกมข่มพวกเขา เราเป็นทีมที่ดีกว่าในหลายๆ แง่มุม และในหลายๆ สถานการณ์ของเกม และหลังจากได้ประตูนำ มันน่าผิดหวังมากที่เราเสียประตู มันแย่มากมันไม่ใช่มาตรฐานของเรา และเรายอมรับไม่ได้ เขายังชี้ว่าการเสียประตูเกิดจากการจัดระเบียบเกมรับที่ไม่ดีพอ เราเสียประตูจากการจัดระเบียบได้ไม่ดี เราไม่ได้ตระหนักอย่างรวดเร็วมากพอ และคุณไม่ควรเปิดโอกาสให้พวกเขาผ่านบอลแบบนั้น คุณต้องการคุณภาพแบบเนโต้เช่นกัน แต่มาตรฐานของเราไม่ดีพอ อาร์เตต้ายังเสริมถึงมาตินโอเดกาดที่เพิ่งกลับมาลงสนามหลังจากหายจากอาการบาดเจ็บ เขาหายจากสนามไป หก สัปดาห์ และแทบไม่ได้ซ้อมกับทีม แต่เขาแสดงความเป็นผู้นำอย่างยอดเยี่ยม วันนี้เราเล่นกันได้อย่างไหลรื่นและลงตัวมากขึ้น มันแสดงถึงแนวทางของผู้ชนะ ถึงแม้จะผิดหวังกับการเสียประตู อาร์เตต้าก็ชื่นชมสปิริตของทีมว่า เรามีปัญหาซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ทีมนี้มีพละกำลังที่เหลือเชื่อ และเรามีสปิริต ผมภูมิใจมากแต่มาตรฐานในเกมรับของเราตกหล่นไป เชลซีมีคุณภาพ และหากคุณเปิดพื้นที่ให้พวกเขา คุณก็จะโดนลงโทษ เขาทิ้งท้ายด้วยการชื่นชมความพยายามของทีมที่กระหายชัยชนะ พวกเขาทำลายทุกทีมที่บุกมาที่นี่ แต่ผมคิดว่าเรายอดเยี่ยม เราโชคร้ายมากที่ไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่ควร